ราคาเคาะแล้วนะครับ FC จะขายตัวละ690อ่ะ FC ว่าแพงไหม แพงไหม690 บาท ผ้าดีเลย กำไรน้อยมาก FC น้อยจัดเลยกำไรอ่ะ น้อยจัด ผ้าดีเลยเพราะว่า ผมเอาเสื้อแบรนด์เนมของผมอ่ะให้ไอซ์แล้วก็ให้ไอซ์อ่ะไปเอาผ้าแบบเดียวกับเสื้อแบรนด์เนมผมเลยครับ เพราะผมบอกไอซ์ว่าขอผ้าดีอ่ะ ทำเยอะไหมเราจะทำแค่ ผมจะทำพีแค่7 วันครับแค่7 วันหลังจากนั้นก็ไม่ขายแล้ว ขายแค่7 วันครับขายแค่วันที่1ถึงวันที่7หลังจากนั้นก็ไม่ขายแล้วก็ขายเท่าที่ FCP แค่นั้นเลยก็หมดเป็นคอลเลกชันไป จะขายแบบช่วงโปรนะ ขึ้นนะ จาก 1,200 ครับลดขาย FC 690 บาทส่งฟรีด้วยนะ690 บาทส่งฟรีด้วยส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ